สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆไปชมนะครับของ เครื่องเสียงกลางแจ้งของทีมงานช่างบอมนะฮะ ก็มาทำการ เปิดที่ อันนี้เป็นงานขาวดำนะฮะงานขาวดำ วันนี้ช่วงเช้างานก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม เครื่องปรุง ทุกอย่างครับของ ทีมงานช่างบอมนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่19นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะฮะ เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งของ ทีมงานช่างบอมนะฮะ ตอนนี้ เจ้าของ ไม่รู้ไปไหนนะครับเดี๋ยวสักครู่ น่าจะมานะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมก่อนนะครับ ชมเครื่องปรุงนะครับชมเครื่องปรุง นะครับเครื่องปรุง ตอนนี้เจ้าของยังไม่อยู่นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมก่อน เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เครื่องปรุงก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พาไปชมครับมีอะไรบ้างนะครับเครื่องปรุงทั้งหมด
ก็มีแต่
พาไป
เครื่องใช้ธรรมดาธรรมดาครับใช้พอจะใช้งานนะครับไม่ได้ใช้ของแพงนะครับ ก็เป็น power ก็ตามที่รูปเห็นนะครับมีก็เป็นตามที่เห็นนะครับ
ครับ
ครับผม
ไปแนะนำให้เราหน่อย
แนะนำเป็น power
เข้าไปข้างใน ครับ
เป็น
เบสขับอะไรตัวไหนบอกด้วยนะครับผม
ตัวนี้ขับเสียงกลางครับข้าง
เสียงกลาง
ละ3 ดอก
ข้างละ 3
ตัวนี้ขับเสียงแหลมนะครับ เป็นข้างละ3 ดอกเหมือนกัน
อ๋อ
ตัวนี้เป็น
วัตถิ
Martech 3600นะครับ ขับเบสข้างละ3 ดอกเหมือนกันครับ
ครับ
นี่ EQ ครับ EQ ก็ตามที่เห็นครับ
Q NPS
ครับเป็นใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะครับตามที่เห็นครับ
ไม้แล้วครับไม้โปรยูโรเนาะ
ไมค์ก็โปรยูโรเทคตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่
mix ออโต้นะครับใช้หลายปีแล้วครับเครื่องนี้ร่วม10 ปีแล้วครับร่วม10 ปีแล้ว
ร่วม10 ปีแล้วเนาะ
ครับผมเครื่องมีแต่ร่วม10 ปีแล้วครับ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนครับใช้จน
นี่ของ NPE
ครับผม
วัติขับเบสใช่ไหม
ครับผม
วัติขับเบสครับผม ชมครับตามนี้ ทีมงานอะไรครับ ทีมงาน บอกทีมงานด้วย
ช่างบอมครับ เฟซบุ๊กก็มีครับผม ช่างบอม รับประกอบตู้ลำโพงครับผม
ครับ ติดต่อครับ ติดต่อเบอร์โทร
ติดต่อเบอร์โทร 094 094 538 9948 ครับ เฟซบุ๊กช่างบอมไวไฟครับ
ครับ
รับประกอบตู้ลำโพงครับผม
พาไปดู
ตู้ครับผม
ครับ ไป เดี๋ยวไปชมตู้ก่อน ทีมงานช่างบอมไวไฟนะครับ นี่ตู้อยู่นี่นะครับผม
จะติดต่อไปไหน จะติดต่อไปไหน
<laughs> ได้ติดต่อนี่มา
ก็จะมาเครื่อง
นั่นแหละ ชมตู้ ตู้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นตู้เบสตัวใหม่ครับ
ตู้เบส
เป็นเทอร์โบ 70 นะครับ
เทอร์โบ 70
ครับ 18 นิ้ว
18 นิ้ว 18 นิ้วนะครับผม
เสียงกลางก็เป็นฮอลโหลด 1 คูณ 1 ครับ
โหลด 1 คูณ 1
ฮอลโหลด 1 คูณ 1 ครับ
เสียงกลาง โหลด 1 คูณ 1 ตู้เบส ตู้เบสหกใบเนาะ
ครับผม
ตู้เบสหกใบครับ เทอร์โบนะครับ ดอก 18 ครับผม แล้วก็เสียงกลาง เสียงกลางก็หกใบนะครับผม 1 คูณ 1 ตามนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ดูการทำงานที่เรียบร้อยดีมากเลยนะครับผม เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะให้ทีมงานช่างบอมไวไฟทำก็ติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่บอกไว้ในคลิปนะครับ ทำเองนะครับ เรียบร้อยดีมาก งานเนียบนะฮะ พาเพื่อนดูด้านหลังนะครับ พาชมด้านหลัง นี่นะฮะ
โดนฝนครับ โดนฝน
สวยงามมากนะครับ ถึงจะโดนฝนยังดูสะอาดหูสะอาดตา เบสหกใบนะครับ เบสหกใบ ดอก 18 นะครับผม ของเทอร์โบนะ ข้างบนหกใบ กลางแหลมนะครับ นี่ครับเจ้าของ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปฟังเสียงนะครับผม เสียง เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ครับ
ខាងនេះបានជូនអើយថ្ងៃនេះនាងបានជុំអងនេះបានជូនអើយថ្ងៃនេះនាងបានជុំនេះមេចែមអ៊ំអើយស្រប៊ីទេវត្រង់ឆ្ងាយអូមេចែមអ៊ំអើយស្រប៊ីទេវត្រង់ឆ្ងាយនេះអូទួអើយកន្លងណស្មានឆៃអងនេះមកជុំអើយកន្លងនេះស្មានឆៃនេះមេអើតាយាយអើយជួយជាអើយកម្លាំងចាត់អូមេអើតាយាយអើយជួយជាអើយកម្លាំងចាត់
ដែលមេស្រូនងដែលអោគឿតអាណិតគឿតអាណិតរនីអោយកម្លាំងចិត្តពិមផាណោសមានឆាយរនីអោយកម្លាំងចិត្តពិមផាសមានឆៃថ្ងៃនេះបានជួបបានជុំតង់មេឪប្រុសហាស្រយបានជួបបានជុំតង់បងតង់ពូនប្រស្រីណាចូលជាកខ្វៃស្រីនាងឆ្លើយទៀតយ៉ាងណាក្រវ៉ាវបងអើយនាងអើយចង់ឆ្លើយទៅយ៉ាងណា ជេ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 
ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์กับช่อง Winai Sutthi ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ มาชมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ